มา ปั่นสิ เอาขาปั่น เอาขาปั่น น้องมาหาแล้ว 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 น้อง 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 น้องอยากเล่น น้องอยากเล่นกล้อง
มาจ้า อย่านะลูก เล่นไปเล่น
น้องมาเล่นด้วย น้องมาเล่นด้วย
ตกใจ ตกใจ
เอ้า เอ้า
อย่าไป เดี๋ยวแม่ตี ไอ้ซ่า เดี๋ยวถูกตี ยัง นี่กลับบ้านแล้ว ซ่ามา ไปไกล เดี๋ยวแม่ตี เดี๋ยวเอาไม้ไปตีก่อน ซ่า มาจ้า มาเลย ไอ้จี้ก็ยังไม่จับ
เลี้ยวมานี่ เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว
ซ่า แม่ตี เอาสิ
เอามือออก มือออกก่อน เอามือออกก่อน
ไม่ อยู่หลังรถ มันเดิน
กลับบ้าน กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย ไป ไปเลย